s a l ม o n PODCAST มันสดอร่อยแอมไ t แ,แตงกิวพอดแคสต์ตอบปัญหาชีวิตตามใจสายเจริญุรุสวัสดีค่ะกลับมาพบกับาซนะคะในพอดแคสต์แอม t ซแ,แตงกิวนะคะเราเจอกันเป็นประจำทุกๆวานนาันอังคารนะคะ ทาง s ซลมอนพอดแคสต์บนหลายๆแพลตฟอร์มที่สามารถจะติดตามฟังกันได้เนาะมาพูดคุยกันนะคะในเรื่องต่างๆที่มีคนส่งคำถามเข้ามาหาทรายไม่ว่าจะเป็นทาง <c oughs> DM นะคะในทวิตเตอร์แอเหรือว่าจะเป็นทางอ e ีเมลนะคะแอมสายแปงคิ gmail.com oh. โอ้ย <c oughs> เจ็บคอเออทำไมอากาศแย่จุง <c oughs> คือช่วงนี้ก็จะมีคำถามอ,ออกไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่ไม,ไม,ไม,ไม่ไม่ค่อยใช่แบบเชิงความสัมพันธ์เชิงหัวใจแล้วนะเออแต่ก็จะมีอยู่นะมีอยู่มีอยู่มีอย,อยู่ก็จะเลือกถามมาได้หมดนะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรโครงสร้างเรื่องของแนวคิดอะไรหลายๆอย่างนะคะที่ที่ส่งกันเข้ามาอย่างวันนี้นะก็มีคําถามหนึ่งซึ่ง เอออันนี้เราก็ว่าน่าสนใจคือจริงๆมีมีสองอันแหละที่น่าสนใจนะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะเอามาตอบเดี๋ยวจะเลือกอันใดอันหนึ่งมาก่อนก็คือเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอวิธีการเขาเรียกว่าอะไรอะจากเคสที่ตอนที่แอมมี่แบบสัตว์สีตำรวจอะอ่าอันน,นั้นโอสร้างความถกเถียงมากๆเลยนะว่าดีไม่ดีถูกไม่ถูกควรไม่ควรใช่ไม่ใช่ อะไรยังไงต่างๆนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งวันที่วันนี้จะเอามาคุยกันก่อนนะนะก็เป็นคำถามนะคะเข้ามาทางใน DM ของทรายาในทวิตเตอนะน้องถามว่าพี่ทรายคะหนูมีคำถามอยากจะรบกวนให้พี่ทรายช่วยออกความเห็นตรงนี้ค่ะหนูอยากรู้ว่าการที่เราสามารถแต่งหน้าทำผมอะไรก็ได้เป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของเด็กนักเรียนทุกคนที่จะได้รับหรือเปล่ากำลังถกเถียงเรื่องนี้กันอยู่ที่โรงเรียนแต่รู้สึกว่ามีความรู้ไม่มากพอ เลาอยากจะรับข่าวสารความรู้จากพี่สายมากขึ้นขอรบกวนด้วยนะคะ,อะขอบคุณน้องมากๆนะคะแต่ต้องบอกก่อนเนาะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่พี่ตอบมันไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะการทำวิจัยหรือว่าเป็นม,มีหลักฐานทางกายภาพมี thesis วิทยานิพนธ์อะไรอย่างเงี้ยมาสนับสนุนอันนี้ก็ถือว่าเป็นความคิดเห็นเนาะในในใน,ในแต่ละเรื่องที่น้องถามเข้ามา อย่างไอ้คำถามอันเนี้ยที่ถามเข้ามาเนี่ยเออมันโยงมันโยงให้เราไปคิดถึงอันนี้เหมือนกันนะคือมีหลายๆคนตั้งข้อสังเกตนะคะว่าการชุมนุมในช่วงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นในระดับอุดมศึกษาหรือว่ามัธยมหรืออะไรก็ตามเนี่ยเด็กผู้หญิงออกมาเยอะอ่าเด็กผู้หญิงจะออกมาเยอะจังเลยทําไมแบบ ไม่ค่อยมีเด็กผู้ชายเด็กผู้อ่ยก็จะมีก็จะมีเราใช้คําว่าเด็กหรอก็คือคือคละๆกันนะนะคือเป็นเป็นปน,น้องๆใส่ทั้งนั้นก็คือจะมีทั้งอ่าผู้ชายถ้าจะเป็นระดับดมศึกษานยะก็จะเป็นผู้ชายแต่ก็ยังมีผู้หญิงอยู่แต่ในระดับมัธยมเลยจะเป็นน้องผู้หญิงเยอะเลยนะคะเราคิดอย่างนี้ว่าผู้หญิงเนี่ยมันมีความโดนความจุกจิกอเออเยอะเยอะกว่าเยอะกว่ามาก,มาก อันนี้คือเรื่องที่น้องถามมานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เรื่องแต่งหน้าทําผมเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยก,ก็ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกติกาที่จะแบบมีความจุกจิกอะไรกันอยู่อย่างมากมายแล้วด้วยความเป็นผู้หญิงเนี่ยมันก็มีความจุกจิกที่โดนตั้งความคาดหวังมาเยอะกว่าด้วยอยู่แล้วอ่าพอพอโดน พอโดนตั้งความหวังหรือโดนกติกาแบบบีบเยอะๆเราว่าเราว่าความแบบความอึดอัดความอะไรอะ่ะมันก็อาจจะมากกว่ามากกว่าความเป็นผู้ชายเนาะไม่ได้หมายความว่าผู้ชายไม่มีไม่มีความอึดอัดไม่มีความเครียดไม่มีปัญหาอะไรนะมีมีม,ม,มีแต่ว่าอามันอาจจะเป็นความจุกจิกที่ไม่เท่ากันเช่นเช่นอ่ะยกตัวอย่างเลยดีกว่าเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมอ่ะผมนี่อาจจะพอๆกันในระดับนักเรียนเสื้อผ้าแล้วกันเราเราเรียนโรงเรียนผู้หญิงล้วนมา เรียนตั้งแต่ปถมจนมันธยมเลยจุกจิกมากกับเรื่องเสื้อทับทุกวันนี้เขายังมีกันอยู่ไหมประเด็นเรื่องเสื้อทับเนี่ยไม่ไม่รู้เหมือนกันเราก็ไม่ได้ตามแ,แต่ว่าในยุคเราอะนะก็คืออ่าผู้หญิงเนอะร่างกายตามธรรมชาติในในช่วงต้นเนี่ยตอนนั้นมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรวะเฟิร์สบราหรอเออเฟิร์สบราเฟิร์สบราเสร็จก็จะเป็นบราเป็นยกทรงแบบปกติที่เราเออเห็นเห็นกันโดยทั่วๆไปคานนี้เนี่ย ไอเฟิร์สปลาหรืออะไรเนี่ยมันก็จะมาอันนี้มันก็แล้วแต่ช่วงวัยแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ช่วงความความกังวลเรื่องของร่างกายความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายตัวเองนะแต่บ้านเราเนี่ยดันเป็นคนดันเป็นบ้านที่ไม่ได้แคร์กับอะไรเรื่องอย่างเงี้ยเท่าไหร่เออคืออย่างอย่างพ่อแม่เราอะเขาก็รู้สึกว่าก็เรียนโรงเรียนหญิงล้วนแล้วอะเออแล้วจะยังไงอะทุกคนก็มีนมเหมือนกันหมดอะถ้าพูดกันแบบว่าอย่างแบบอย่างที่แม่เราพูดนะนะก็ทุกคนก็มีนมเหมือนกันหมดจะตื่นเต้นอะไรกัน <laughs> นมของคนอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยครูก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันเขาก็จะไม่ไี้ซีเรียสไม่เคยซีเรียสเลยว่าแบบเราจะต้องใส่บราหรือว่าใส่เฟิร์สบราหรือใส่อะไรอย่างเงี้ยไปโรงเรียนคือครูจะเป็นคนมาบอกเราว่าใส่ใส่เถอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเพื่อนเราบางคนเนี่ยตั้งแต่ชั้นปถมเลยเขาจะใส่เสื้อซ้อนกันสองตัวคือเสื้อนักเรียนอ่ะมันเป็นสีขาวอยู่แล้วใช่ปะ่ะก็คือตั้งแต่เด็กๆเ,เนี่ยเขาจะใส่เสื้อ้ามข้างในเออเสื้อ้ามแล้วก็เป็นเสื้อนักเรียนทับอีกตันเราไม่ใส่เว้ยเออเสื้อจับคือแบบก,ก ก็ต้องใส่ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ไปอย่างนั้นจนวันหนึ่งแบบครูก็ทักอ่ะว่าเออใส่ใส่เฟิร์สบาร์ไหมไอ้ที่มันเป็นแบบเหมือนเสื้อยืดครึ่งตัวเสื้อยืดยืดอะเอออย่างนั้นนะอ่ะเราก็มาบอกแม่แม่ก็อ่ะครูสั่งก็ไปซื้อให้ก็ไปซื้อกันมาก็ใส่ใส่ใส่ก็ใส่เสื้อไปโรงเรียนเหมือนเดิมธรรมดาก็โดนดุอีกว่าทําไมใส่แต่เสื้อทําไมใส่แต่แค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 ่บาร์ครึ่งตัวทําไมไม่ใส่เสื้อทับเราก็อ่ะ อ้าเป็นฟิลแบบอ้าแล้วยังไงอีกอะก็ก็ให้ใส่อันนี้ก็ใส่อันนี้แล้วไงแล้วทาไมจะต้องแบบมีเสื้อเสื้อในเสื้อเสื้อบนเสื้ออีกทีนึงเลยอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเราก็มาบอกแม่อีกเออแม่เขาบอกว่าเดี๋ยวนะหลักการมันคืออะไรนะคืออยากให้ใส่เสื้อในแล้วก็ต้องใส่เสื้อเพื่อไม่เห็นว่าใส่เสื้อในแล้วก็ใส่เสื้ออีกทีใช่ไหมอะไรเงี้ยคแ,แ,แม่ก็าถามเราอย่างนี้ไว้แล้วเราก็แบบ ก็น่าจะอย่างนั้นนะเออก็ไม่รู้อะก็ครูเขาบอกมาคือตอนนั้นก็ยังแบบเหมือนงงๆอะว่าครูเขาบอกมาแล้วเขาก็แบบว่าถ่ายมือไปที่เพื่อนๆว่าเนี่ยดูสิทุกคนก็ใส่กันนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็อ,อ๋อโอเคก็ก,ก,ก็ก็มาบอกแม่ตามนั้นแม่ก็แบบเออแม่แม่ว่ามันประหลาดจังเลยอะทําไมเราก็ครูบอกให้ใส่เสื้อในเราก็ต้องใส่เสื้อในแล้วให้คนเห็นว่าเราใส่เสื้อในแล้วสิอะไรอย่างเงี้ย เออมันเป็นไอเดียที่ปาระหลาดมากเลยเหมือนกันนะแล้วก็ยิ่งรู้ว่าประเทศไทยพอเป็นเมืองร้อนใส่เสื้อขาวพอเหงื่อออกมันจะดูแบบมันจะดูบางมันจะดูโปะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออแล้วเราใส่เสื้อขาวก็ทําไมวะเออทำไมไม่ใส่เสื้อแบบที่มันดบไม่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 โปไม่บางไม่อะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่แปลกดีแล้วก็เป็นเรื่องที่แม่เราก็งัดกักโรงเรียนเรามาตลอดโดยมีเราอยู่ตรงกลางสนุกเหลือเกินมดีฉันมีหน้าที่แบบว่าค้าบข่าวไปค้าบข่าวมามาบอกว่าอ่ะครูว่ามาอย่างนี้อ่ะแม่ว่ามาอย่างนั้น จนกระทั่งพอเริ่มโตขึ้นเนี่ยก็อีปัญหาเสื้อทับนี่ก็ลุงลังกันมากเลยนะจนช่วงปฐมก็ไม่เป็นไรหรอกแม่เขาก็เลยใช้วิธีซื้อเสื้อต่มให้ให้ตัวหนึ่งแล้วก็ใส่เสื้อนักเรียนทับจบไม่ต้องสามชั้นใส่สองชั้นพออะไรเงี้ยเพราะเราก็ร้อนขี้ราคาญด้วยพอแต่พอตอนโตไม่ได้แล้วไงก็ต้องเป็นบาอ่ะก็ต้องเป็นบาแม่ก็ซื้อก็ซื้อให้คือหลายๆคนน่าจะน่าจะมีประสบการณ์ร่วมเหมือนเหมือนกันคือเราไม่ได้มี อเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้มีไม่ไม่ได้ออกความเห็นนะ่ะเออในเรื่องของการซื้อข้าวซื้อของเข้าบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยคือถ้าบอกแม่ว่าเออไม่มีเสื้อเขาก็แค่ไปซื้อเสื้อมาให้แล้วก็ใส่มีแล้วที่ใส่เนี่อ่าเราก็บอกแม่ไปก็พาไปกันไปซื้อมันก็เป็นเป็นอ่าชุดชั้นในแบบสีมันไม่ได้สีเข้มเลยนะมันเป็นแบบสีฟ้าสีชมพูสีเขียวสีแบบถ้าเป็นตอนนี้ก็คือเหมือนสีพาสเทลอย่างนั้นอะเออนึกออกไหมของเด็กๆอะไเลยเนงะี้ยอ่าก็ซื้อมาก็ใส่ก็ไปโรงเรียนก็โดนอีก ว่าคือใส่เสื้อทับแล้วด้วยนะว่ามันเห็นสายเสื้อในที่เป็นสีสีอะ่ะเออไม่ได้เว้ยต้องใส่สีขาวหรือสีเนื้อเท่านั้นเออเราก็กลับมาบอกแม่บอกว่าไอ้ที่ซื้อไปนเนี่ยใช้ไม่ได้ครูว่าเพราะมันเป็นสีสีแม่ก็แบบเฮ้ยคือครูจะเอาไงกับกูเนี่ยเออคือฟิลเขาอะฟิลเขาก็จะประมาณนั้นอะว่าแบบเอา้า เส้อเอาจริงๆเสื้อในไม่ถูกนะเออสื้อนเป็นเป็นเป็นเสื้อผ้าที่เรียกว่าใช้ผ้าน้อยแต่แพงเออมากๆเลยถ้าเที่ยวกับเสื้อยืดหรืออะไรเงี้ยซึ่งใช้ผ้าเยอะกว่าแล้วแบบคือแม่เราเขาไม่ได้มีปัญหาบ้านเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องแบบ เรื่องเรื่องงบประมาณหรืออะไรอย่างนี้หรอกนะก็คือซื้อได้ซื้อก็ซื้อได้อยู่แล้วแต่แม่เขาบอกว่ามันมันตลกมันไม่เมกเซนแบบคืออะไรวะก็ใส่แล้วไงใส่แล้วก็ต้องใส่เสื้อทับอีกแล้วใส่เสื้อทับอีกแล้วแล้วจะต้องใส่สีขาวเพื่อให้กืนกับเสื้อทับแล้วกืนกับเสื้อตัวนอกอีกทีทําไมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตอนเด็กๆเ,เราเรียนยุวกาชาตใช่ป่ะมันมันเสื้อมันหนามากอะ เออบางคนบางโรเดนจะเป็นเนื้อนารีเป็นเขียวๆใช่ไหมแล้วจะเป็นยุคกรชาติสีฟ้าซึ่งก็หนามากๆแล้วเราก็แบบมันร้อนมากๆเลยแล้วก็คือแบบเฮ้ยคนเราก็ต้องใส่เสื้อในซึ่งก็รัดหน้า,านลาคาญอะไรอย่างเงี้ยตามด้วยเสื้อทับแล้วก็ตามด้วยอีเสื้อหนาๆเนี่ยอีกทีนึงเออไม่งั้นครูจะเดินมาตรวจเลยอย่างเงี้ยนึกว่าเออตอนนี้เด็กทุกคนต้องแบบหลายๆคนน่าจะเคยโดนเ่ะแบบถ้าไม่โดนดีดใส่ในก็โดนแบบกดตะขออ่ะกดตะขอข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเป็นเรื่องแบบ อะไรก็ไม่รู้อะไม่เคยเข้าใจว่าทําไมต้องเป็นอย่างนี้อันนั้นพอย้อนกลับมาที่ที่ที่คําถามของน้องเนี่ยจริงๆทุกคนควรจะมีสิทธิเหนือร่างกายตัวเองนะเออตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกๆคนแบบพยายามเคลื่อนไหวอยู่ผลักดันอยู่จริงๆทางกระทรวงเองก็ออกกมาแล้วด้วยเรื่องทรงผม,มนะแต่ก็พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทําไมโรงเรียนเขาถึงยังอบเซสไม่รู้จะใช้คาว่าอะไรดียังแบบต้องแบบ ทำไมหรอมันถ้ามันควบคุมหัวทรงผมเราไม่ได้มันจะแบบอำนาจเขาจะหายไปหรือว่าอะไรยังไงหรือว่าครูเปิดร้านปัดผมหรือว่าหรืออะไรไม่รู้ไม่เข้าใจเลยเหมือนกันจริงๆคือคือกลายเป็นว่ามันเป็นกฎที่ไม่เม k เซน s เออเป็นกฎที่เข้าใจยากแต่ก็จะเป็นกฎที่ทุกคนพยายามจะบังคับให้ใช้เออเรื่องเครื่องแบบเรื่องอะไรเนี่ยเป็นเรื่องประหลาดมากที่ที่มันไม่ได มันไม่ได้ส่งผลต่อการเรียนการสอนโดยตรงนึกออกไหมไม่ใช่ว่าแบบถ้าเราใส่เสื้ออื่นแล้วแบบว่าเซลล์สมองเราจะหดลงปิดรับการเรียนรู้เลยมัน,ม,นมันก็มันก็ไม่ใช่ไงเออเสื้อเสียอะไรมันก,ก็ก็รู้ได้ทั้งนั้นเหมือนเหมือนกันเป็นเรื่องธรรมดาดังนั้นคือถามว่าแต่งหน้าทําผมอะไรก็ได้เนี่ยเป็นสิทธิท่านพื้นฐานไหมแน่นอนนะคะว่าเป็นเป็นและเป็น ตอบกี่ครั้งก็จะบอกว่าเป็นไม่ว่าทั้งน้องผู้หญิงน้องผู้ชายหรืออะไรใดๆก็ตามเป็นคือเราต้องมีอํานาจเหนือร่างกายตัวเองอันนี้เป็นเรื่องธรรมดามากๆอยู่แล้วเพราะว่ามันมันก็จะก้าวไปถึงขั้นที่สามารถมาถกเถียงกันในเรื่องที่ว่าอาํานาจเหนือร่างกายของผู้หญิงในเรื่องของไม่ว่าจะเรื่องของการยุติการตั้งครรภ์นนะหรือว่าจะเป็นอะไรใดๆก็ตามซึ่งถ้ามันเริ่มมาจากวิธีคิดอย่างแบบโรงเรียนโรงเรียนแบบนี้เนี่ย ทิงก็ไปไม่ถึงไหนเหมือนกันนะเออร่างกายของเราทําไมเราจะเราจะเลือกไม่ได้วะเราจะแบบคือบางทีก็ไปฟังเหตุผลของฝั่งที่เขาโปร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 ,โปรทรงผมถูกระเบียบหรือว่าโปรชุดนักเรียนหรือว่าโปรอะไรอย่างเงี้ยเนาะว่าแบบมันจะทําให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยมันจะทําไม่ให้ไม่เกิดความเขาเรียกว่าอะไรเปรียบเทียบอ่าเกิดความแตกต่างขึ้นโอ้ยคนเขาไม่ได้ดูกันแต่ทรงผมไหมเออคนจะเปรียบเทียบความต่างอ่ะ อะไรมันก็เปรียบได้อย่างแค่เสื้อเราเรามีน้องสาวใช่ไหมเรามีน้องสาวช้ดเรียนเดียวกันเออก็แต่น้องเราก็ซื้อเสื้อใหม่นะในขณะที่บางคนก็คือใช้เสื้อพี่แค่นี้มันก็ต่างกันแล้วนึกออกปะคือจะมองว่าประหยัดก็ได้แหละแต่จะมองว่าแบบเออเป็นเป็นแบบเป็นความไม่จําเป็นด้วยหรือเปล่าเพราะจริงๆคือถ้าใส่จะยืดไปโรงเรียนมันก็ง่ายกว่าไหม หรือว่าใส่เสื้อเชิ้ตอะไรก็ได้ที่เป็นแบบสีเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ไม่ต้องมาเปืองสตางค์บบเสื้อทับเสื้ออะไรที่มันจะต้องแบบกระจุกกระจิกหรือถุงเท้าที่เดี๋ยวนี้ใส่ถุงเท้าพื้นดําก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเราแบบเฮ้ยไอ้ถุงเท้าพื้นขาวแต่ก่อนขาดโคตรง่ายอ่ะเออเป็นรูแบบง่ายมากอ่ะทำไมไม่ให้ใส่ค,คือคือกฎมันควรจะทําให้ชีวิตของเราอ่ะง่ายขึ้นฟังกช์ชันขึ้นเข้าใจได้มากขึ้น ไม่ใช่เป็นกฎที่ตั้งมาเพื่อทําให้ทุกอย่างมันยุ่งยากขึ้นโดยโดยไม่เป็นเหตุเป็นผลอืมคือถ้าจะบอกว่าเฮ้ยต้องใส่เสื้อทับหรือใส่เสื้อในแบบตั้งกฎขึ้นมานะใส่เสื้อทับหรือใส่เสื้อในเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโป๊มันจะดูไม่งามมันจะน้มมนจะนี่อ้าวทำไมไม่เปลี่ยนสีเสื้อนักเรียนอะ่ะเออให้เป็นสีแบบสีเทาสีน้ําเงินสีฟ้าอะไรเงี้ยก็ได้เออจะได้แบบไม่โป๊ไงถูกปะ เออถ้าเห็นสีขาวมันโตก็เปลี่ยนสีอื่นทำไมคือทำไมเราจะต้องมาเพิ่มเพิ่มเพิ่มภาระให้กับการจ่ายเสื้อทับเสื้อในกางเกงในถุงเท้าอะไรอ่ะเป้เปอร์อะไรอะไรอย่างงี้อีกเรื่องหลงังก็คือเห็นว่าเป้เนี่ยเป้หรือกระเป๋าที่เอาไปเนี่ยก็ต้องเป็นของโรงเรียนอีกเออคือต้องซื้อเพิ่มอีกอ่ะซึ่งแบบบ้านเรามีกระเป๋าเต็มบ้านอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่สามารถใช้กระเป๋าที่เรามีอยู่ได้ต้องไปใช้กระเป๋าของโรงเรียนอย่างเงี้ยหรอวะตกลงมัน ตกลงนี่มันคืออะไรคือตกลงมันจะทําให้เราชีวิตง่ายหรือชีวิตยากแล้วแล้วโอเคอะถ้าสมมติว่าไม่มีใครมีปัญหาอะไรทุกคนใช้เป้เหมือนกันหมดเป้ของโรงเรียนเหมือนกันหมดแล้วความดีที่จะได้จากสิ่งนี้คืออะไรหมายถึงว่าแบบมันจะโดดเด่นเป็นพิเศษยังไงมันจะทําให้เราแบบว่าไอคิวเราเพิ่มพูนขึ้นในช่วงเสี้ยววินาทีที่สะพายกระเป๋าของโรงเรียนขึ้นไปบนไลหรอก็ไม่ใช่ไหมเออคือพอมานั่งคิดถึงอะไรแบบนี้เราว่ามันมัน มันประหลาดเออมันประหลาดมันเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมควรจะเป็นช้อยประเด็นมันไม่ควรจะแบบว่าถูกเอามาเป็นกติกากําหนดนักเรียนะหรือคนที่เข้าไปรับการศึกษาอืมมันถ้าให้พูดกันอย่างง่ายๆก็คือมันไร้สาระมากเลยอะเออสําหรับเราอะนะคือมีคนเคยถามเหมือนกันถามเราว่าเออถ้าระหว่างทีมทีมเครื่องทีมใส่เครื่องแบบกับทีมไม่ใส่เครื่องแบบอะ เราจะคือทีมอะไรเล่าอะเป็นคนอยู่ตรงกลางระหว่างเครื่องแบบกับไม่เครื่องแบบเพราะเราเป็นคนขีจแต่งตัวเครื่อเราแต่งตัวเหมือนเดิมตลอดอะคือใส่เสืเ้อเชิ้ตกับกระโปรงอืมคือเราสบายแบบนี้เออตั้งแต่แต่ว่ามันมันมันจะดันไปพ้องกับเครื่องแบบหรืออะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เราไม่ได้สนใจแต่แบบคือเราใส่เพราะว่ามันสบายเออจบแค่นั้นเองแล้วใครที่เคยเห็นเราในชุดน,นักศึกษาก็จะรู้ว่าแบบอืม มึงก็คงสบายแบบนั้นจริงๆเลยก็คือแบบเสื้อหลวมกระโปรงหลวมกระโปรงยาวอะไรเงี้ยก็ก็คือใส่อย่างนั้นมาตลอดมันก็ดันไปเข้ากับกับสไตล์เครื่องแบบพอดีที่เขาต้องการให้เราใส่นึกออกไหมเออซึ่งเราสบายตัวแบบนั้นแต่ถ้าสมมติว่าเขาบังคับว่าให้ต้องให้ใส่เครื่องแบบกระโปรงพอดีตัวเป๊ะเสื้อพอดีตัวเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบงั้นกูก็ใส่อย่างอื่นอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันไม่ได้มีผลอะไรกับ กับการเรียนรู้หรือการเรียนการสอนหรืออะไรใดๆของเราเลยอะ่ะเออมันน่าเบื่อ,อคือมันควรจะเป็นแบบขยกักเครื่องแบบก็มีนะมีแบบนี้แต่ถ้าไม่ใส่ก็ไม่ใส่จบง่ายเออแล้วก็จะได้เอาเวลาไปสนใจกับสาระอะไรอื่นๆในชีวิตซึ่งมีมากกว่าเรื่องเครื่องแบบหรือทรงผมหรืออะไรใดๆแบบนี้แน่นอนเคยมีคนบอกได้ว่าแบบที่วงนรี้เขาต้องบังคับอะ่ะเพราะว่าไม่งั้นเด็กจะเป็นเหา่าแบบผมทรงอะไรก็เป็นเห่าได้เว้ยไม่งั้นก็ต้องโกนหัวกันหมด เออจะได้ไม่เป็นเหา่าจะได้ไม่ต้องติดเห่ากันอะไเงยคือคือคือมันมันกลายไปเป็นประเด็นอื่นๆไปหมดเลยอะ่ะเออมันกลายไปเป็นแบบประเด็นการรักษาความสะอาดหรือเป็นประเด็นอะไรอย่างเงี้ยไปหมดเลยโดยจริงๆแล้วปัญหาของมันเริ่มจากเนี่ยไม่บังคับก็จบละถูกไหมหรือก็มีคนบอกว่าถ้าสมมุติว่าปล่อยให้ใส่อะไรก็ได้หรือแต่งอะไรก็ได้เนี่ยโอ้โหเด็กเขาก็จะแบบแฟนซีกันมาอย่างเต็มที่เลยจะ S <S <an> ก็ต้องปล่อยเขานะแต่งหน้าแต่งตัวนี่ไม่ใช่เรื่องไม่ไม่เหนื่อยนะเหนื่อยนะคือถ้าเขาไม่มีแรงจะทําลุกขึ้นมาแบบแต่งคอสเพลย์ทุกวันก็เอาเออจริงๆเราไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างนั้นเลยเออก,ก็เก่งแบบพลังเยอะดีอืมคือน่ายิ่งพูดก็ยิ่งรู้สึกแบบถึงความแอบเสิร์ t อืขึ้นไปอีกซึ่งอ่ะเรื่องนี้ในโรงเรียนอาจจะพอๆกันนะสำหรับเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อีกพอยหนึ่งที่เราพูดไ้ตอนต้นก็คือว่าทําไมแบบผู้หญิงถึงออกมาครั้งนี้เยอะเออมันก็มีหลายๆสาเหตุคือโลกของโลกของนักเรียน,นก็จะมีบ้านกับโรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอือบางคนโดนโรงเรียนมาละอ่าผมต้องตัดเท่านี้เสื้อทับเสือ้อยืดเสื้อในเสือ้อนอกอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็เรื่องหนึ่งละกลับมาถึงบ้านปุ๊บก็จะเจอความประหลาดประหลาด ของกติกาในบ้านแต่ละคนเยอะมากบางคนคือเอ,อกินข้าวด้วยกันครอบครัวกินข้าวด้วยกันครอบครัวพ่อแม่ลูกอ,อ่ลูกชายคนลูกหญิงคนลูกหญิงต้องเป็นคนล้างจาน <c oughs> อะไรอย่างเงี้ยคือพอพูดเนี่ยก็จะกลายเป็นแบบไม่อยากทํางานหรอไม่อยากช่วยพ่อแม่หรอซึ่งซึ่งมันไม่ใช่เว้ยบางทีน้องก็อยากก็แค่ตั้งคําถามว่าแล้วไอ้อีกคนนึงอะลูกชายมันไม่ได้กินข้าวหรือไง เออทําไมมันต้องทําไมมันไม่ต้องล้างอะ่ะทําไมต้องเป็นกูที่ล้างอยู่ตลอดอะ่ะเนี้ยเออซึ่งเออเราเราเราว่าพื้นที่ของเด็กผู้หญิงเนี่ยมันโดนมันโดนกติกาประหลาดประหลาดอย่างเงี้ยทั้งที่บ้านทั้งที่โรงเรียนอือม,มันก็เลยมีความมีความระอุอยู่ข้างในเยอะกว่าอืมแบบนี้เราเราคิดว่านะ คือบ้านเราอ่ะไม่มีกติกาอะไรพวกนี้เว้ยที่ตื่นมาไม่ต้องพับไม่ต้องพับผ้าห่มอ่ะเออเป็นเป็นบ้านแบบนั้นน่ะไม่ต้องพับเพราะเดี๋ยวก็กลับมานอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นเป็นทีมไม่ต้องพับแต่ถ้าอยากพับก็พับเออเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าไม่ได้ต้องแบบบังคับ<ม>ให้พับหรือถ้าไม่ทํางานบ้านจะตายเป็นผู้หญิงที่ใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่นะเออแต่ว่าอย่างอย่างน้องสาวเราอ่ะเป็นคนชอบชอบทํางานบ้านเออนางเป็นคนชอบแบบล้างจานเช็ดไอ้นู่นเช็ดไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยก็ทํา ก็ไม่ก็ไม่ว่าอะไรเอออยากทําก็ทําแต่เราเป็นคนไม่ทําไงก็ไม่ทําก็ไม่อยากทําอืมแล้วเราก็หาวิธีแก้ของเราไปเองแหละไปไปจนได้แหละว่าแบบเราจะจัดการกับกับมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยอย่างบางบางทีก็คืออาจใช้วิธีไปกินข้าวนอกบ้าน <laughs> เฮ้ยมันมีอยู่ช่วงเงินชีวิตเราซื้อจานกระดาษเลยนะคือกินเสร็จแล้วก็ทิ้งอืมเออจบง่ายไม่ต้องทําอะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็คือก็ช่วงนึงก็คือมีแม่บ้านไปเลยอืมให้แม่บ้านแบบจัดการเป็นหน้าที่ของเขาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งถ้ามันจะทําให้เราเป็นผู้หญิงที่ใช้ไม่ได้ก็โซบีอิดก็ก็เป็นไปเถอะเลยอย่างนี้ไงเออบ้านเรามันไม่ได้ซีเรียสแต่หลายๆบ้านไม่ได้เป็นแบบนี้เออหลายๆบ้านงานบ้านคืองานของผู้หญิงหลายหบ้านงานบ้านคือผู้ชายไม่ต้องทำหลายหลายบ้านคือวัดกันตรงแบบเขาเรียกว่าอะไรน้ามันมีเป็นแม่บ้านแม่เรือนอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งเราว่ามันตลก มากมากเลยอ่ะในฐานะที่เป็นมนุษย์เท่ากันแล้วก็กินเหมือนกันแล้วก็ออกไปทํางานออกไปเรียนมาเหมือนเหมือนกันกลับบ้านมาเหนื่อยเท่าๆกันเอา้าทําไมกูต้องทําอยู่คนเดียววะเอองงไหมงงเนอะคนอื่นก็กินเวลากินก็กินพร้อมๆกันอา้าวทำไมไม่คือคือหรือไม่ก็ต้องแยกหน้าที่กันไปอ่ะเราล้างจานเธอเทขยะหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะถ้าอย่างเงี้ก็เม็กเซนไม่ใช่ว่าแบบว่าพอเป็นผู้หญิงแล้วทุกอย่างจะต้องแบบแหมะลงมาบนตัวเราเออมันก็ตลกอย่างเงี้ยเราเราก็จะแบบ ไม่ค่อยเก็ตนี่อะไรหลายอย่างที่เราทำเราทาให้เรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์มมันไม่แฟร์ที่พูดในที่นี้เนี่ยย้ําอีกทีนะคะว่าไม่ได้หมายความว่าเอผู้ชายจะไม่มีปัญหาในการแบบในการเป็นผู้ชายอะเออการเป็นผู้ชายมันก็จะโดนคาดหวังบางอย่างเหมือนกันว่าต้องไหนร้องไห้ต้องเข้มแข็งต้องนูน่นต้องนี่อะไรอย่างเงี้ยนะ,ะเขาก็จะมีปัญหาในแบบของเขาแต่อันนี้คือในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงเราก็จะพูดในมุมของในมุมของ ผู้หญิงที่มักจะโดนกันหรือว่ามีคําถามที่เข้ามาถึงเราว่าเออทำไมมันไม่แฟร์อันนั้นย้อนกลับไปที่คําถามตั้งแต่ต้นเนี่ยก็คือว่าจริงๆเราโคตรจะมีสิทธิ์โคตรจะมีสิทธิ์เหนือชุดเหนือร่างกายและเหนือทรงผมของตัวเองเราไม่ซื้อไอ้ประเภทที่ว่าถ้าแค่นี้ทําไม่ได้แล้วโตขึ้นไปจะทําอะไรได้ไม่ซื้อไม่เกี่ยวกันนี่เป็นการแบบจับแพะชนแกะของการอธิบาย เหตุผลอะไรต่างๆมากมายพอๆกับการรับน้องอะ่ะที่แบบถ้าแค่นี้ทนไม่ได้แล้วโตวไปจะทําอะไรได้แล้วทาไมเพื่อทำไมกูต้องมาทนให้คนตะโกนหยาบคายใส่หรือตั้งชื่อเราแปลกๆหรือแบบอะไรอย่างนี้ด้วยอะ่ะเออในโลกผู้จเจริญแล้วเขาก็ไม่ทําอะไรกันอย่างนี้นะคือมันไม่เห็นจะเป็นเหตุเป็นผลอะไรกันเลยอะ่ะมันมันมันเออคือเหตุผลที่เอามาลองรับก็ฟังไม่ขึ้นด้วยอะ่ะ เออสำหรับเราแบบนั้นน่ะมันเป็นแค่เรื่องของอำนาจนิยมล้น้วนเลยแค่มีเป็นความพอใจของคนที่ได้ออกกฎว่าเออกูควบคุมมึงได้จบแค่นั้นเองมึงจะไปดิ้นรนมึงจะไปต้องไปหาเงินมึงจะต้องไปซื้อเพิ่มมึงจะต้องเสียตังมึงจะต้องดูแลรักษาอะไรเป็นเรื่องแบบนอกเหนือไปจากสิ่งที่เขากําหนดโดยสิ้นเชิงตอน,นเด็กไอ้รองเท้านักเรียนผู้หญิงอะ่ะมันจะเป็นมันจะเป็นกระดุมแ๊กๆเออแล้วอ้ตัวแ๊กเนี่ยมันจะหักง่ายมากอืม ไม่รู้เขาผลิตมาเพื่อจงใจให้เราซื้อบ่อยๆหรือเปล่าหรืออะไรก็ไม่รู้แหละแต่มันก็จะหักทุกครั้งไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะเราเป็นแล้วเราก็จะมาบอกแม่ว่าแม่กระดุมหลุดแม่ก็อือก็ทนไปดิจนทนให้กูทําไงอ่แล้วซื้อใหม่ทุกครั้งที่หักนี่ก็ไม่ต้องทําอะไรแล้วนึกออกปะเออเราก็เออก็ใส่ไปทั้งแป๊กๆอย่างนั้นอะใส่ไปให้มันแบบมันก็จะแก๊กงไม่ไม่ไม่ติดอ่ะนึกออกไหมมันก็จะเด้งเด้งเวลาตามเวลาตามที่เราเดินอะไรเงี้ยครูก็จะมาแบบว่าทาไมรองเท้าเธอเป็นอย่างนี้นะก็อ๋อมันหักทาไมไมม่่แบบซื้อใหหโ ชื้อีกก็หักอีกอะค่ะหรือไม่ก็ต้องซื้อเฉพาะตัวแพ็คซึ่งมันก็ไม่มีขายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปขโมยเพื่อนอย่างเงี้ยหรอก็ไม่ได้ปูบอกไม่รู้ว่าเธอต้องแบบแก้ไขมาอันนี้มันไม่เรียบร้อยอมันแก๊กแล้วก็อะโอเคงั้นก็ไปแก้ไขมาด้วยกันฉันก็ใส่รองเท้าพาละไปเรียนอืมแต่ไม่ใส่เสื้อพาละก็ใส่เสื้อนักเรียนธรรมดาแต่ใส่รองเท้าพาละครั้นี้ก็ไม่แก๊กแล้วเออเป็นรองเท้าผ้าใบก็โดนดุอยู่ดีว่าแบบทําไมใส่รองเท้าผ้าใบมาในวันทีี่่ไมเรยนะ เอาก็รองเท้าเดิมกูมันแก๊กแก๊กไงก็คูก็ไม่แชปปี้นี่ก็เปลี่ยนให้แล้วไงเป็นรองเท้าที่ไม่แก๊กด้วยเออนี่ก็ถ้าเรียนพละมาก,ก็ถูกกดเออคือมันแบบมันมัวแต่วุ่นวายอะไรกันอย่างเงี้ยซึ่งเราว่ามันมัน,มน,มนลเลอะเทอะเสียวเวลาในการที่จะแบบเอาไปทําอย่างอื่นที่มีประโยชน์มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะดังนั้นเข้าใจมากๆเลยคนน้องน้องที่ออกมาเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเ,เราก็เลยไม่เข้าใจว่าแบบ ผู้ใหญ่เป็นอะไรกันมากมายวะที่แบบว่าจะต้องแบบจะต้องโน่นจะต้องนี่หรือว่าจะต้องกลัวเด็กแต่งตัวอะไรเงี้ยคือเด็กแต่งตัวแล้วมันจะทําไมอ่ะเออให้เขาแต่งตัวไปดิไม่ธรรมดาคือจะบอกว่าเปลืองเงินเหรอเฮ้ยชุดนักเรียนก็เปลืองเงินจะบอกว่ามันอะไรอ่ะทําให้ดูทําให้อะไรนะไม่ไม,ไม่อะไรไม่เป็นแบบไม่ไม่เป็นโรงเรียนเดียวกันก็ไม่ได้จําเป็นต้องเป็นโรงเรียนเดียวกันคือมันเป็นโรงเรียนเว้ยเราไปแล้วก็กลับเราไม่ได้ต้องสิงอยู่ที่นั่นตลอดเวลาคือ กูไม่ได้ต้องลงทะเบียนแบบผีที่สิงอยู่ในโรงเรียนจะได้ต้องเหมือนนกันอยู่ตลอดเวลาแล้วว่ามันตลกแล้ว,ว่ามันไม่ใช่ดังนั้นคือน้องๆที่ออกมาเรียกร้องเรื่องอะไรแบบนี้พี่เห็นด้วยเต็มที่แล้วก็กระทรวงก็ออกจะแบบออกจะปล่อย,กย,เ,อย,อยเกลียเอ้ปล่อยเกียร์ปล่อยเกียร์ว่างเออให้สามารถแบบทําผมอะไรก็ได้อะไรไอ้นู่นไอ้นี่ได้อยู่แล้วแต่ว่าโรงเรียนนั่นแหละที่ยังแบบยึดมั่นปฏิบัติกับอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องน่างุนงงมากว่า มันทําให้อะไรดีขึ้นหรือเปล่ามันก็ไม่ได้ช่วยให้แบบยกเว้นว่านั่นแหละครูจะเป็นเจ้าของร้านตัดผมหรือว่ามีคนได้สัมปทานการปักเสื้อหรือสัมปทานการทําเป้โรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนแหละเราก็จะต้องไปไฟ์กันตรงนั้นแต่ถ้าจะมาบอกว่าด้วยเหตุผลนี้จึงจําเป็นจะต้องให้มีผมที่เรียบร้อยเพราะว่าทุกคนจะได้เหมือนเหมือนกันเนี่ยเราว่าตลกอีกความคิดแบบเนี้ที่ว่าทุกคนจะต้องเหมือนเหมือนกันเนี่ยมันทําให้แบบ มนุษย์ทุกคนเกยดการถกเถียงอะเออคือเหมือนเหมือนกันไว้ดีกว่าไว้ปลอดภัยกว่าไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องมีใครมาจ้องกูอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแบบมันไม่ใช่อะ่ะในโลกในโลกไม่ว่าจะยุคจริงๆแล้วไม่ว่าจะยุคไหนก็ตามอะมนุษย์มันต้องไม่เหมือนกันนี่เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติมากคือฝาแฝดแม่งยังไม่เหมือนกันเลยอะ่ะนึกออกม,มั้ยดังนั้นคือเด็กที่มาโรงเรียนมันไม่เหมือนกันนตะมันก็ถูกต้องแล้วแล้วก็ ต่างคนต่างก็เติบโตในแบบของตัวเองเป็นตัวของตัวเองไปไม่ใช่ว่าเออพอใส่เครื่องแบบเสร็จแล้วปัญหาจะจบเมื่อไหร่ก็ไม่ใช่คุณก็แค่รู้สึกสบายใจว่ามองมองไปแล้วทุกๆคนมันดูเหมือนเหมือนกันไปหมดซึ่งมันไม่ใช่ธรรมชาติของมนุษย์เนาะอ่ะก็ถือว่าตอบคําถามนะคะที่เป็นข้อสงสัยมาแล้วก็ไม่รู้ว่าหนูจะเอาไอ้สิ่งที่พี่พูดเนี่ยไปไป เป็นข้อถกเถียงอะไรเพิ่มเติมได้หรือเปล่านะหรือน้องฟังแล้วจะรู้สึกล่มสลายกว่าเดิมว่าพี่พูดอะไรวะไม่รู้เรื่องเลยท <c oughs> ีอ่เงี้ยเออก็ก็นั่นแหละค่ะแต่ถ้าถามว่าพี่ทีมไหนก็คือพี่เป็นทีมอยากใส่อะไรก็ใส่อะ่ะเออเอาให้มันแบบสบายคล่องตัวแล้วฟังก์ชั่นแค่นั้นเองอสําหรับเรานะคนอื่นถ้าจะรู้สึกว่าก็หนูไม่อยากฟังชันหนูอยากสวยเอาเลยลูกเต็มที่เพราะว่ามันคือชีวิตของหนูเองตามสบายพี่ไม่ว่าอะไรกันอยู่แล้วอืมนะคะโอเค ก็หมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวยังไงอังคารหน้านะคะเรากลับมาเจอกันใหม่นะกับแอมไซตั n กิ้วใน EP ใหม่คิดว่าอาจจะพูดในเรื่องของเห็นใจผมเถะะนายสั่งมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ,ะถ้ายังไม่มีประเด็นอะไรฮอตฮอตมีการมีการส่งแซงโค้งเข้ามาอีกนะคะเราก็จะได้คุยในประเด็นนั้นกันว่าเอ๊ยยังไงเราจะต้องแบบในฐานะประชาชนเราต้องเห็นใจไหมหรือว่าจริงๆแล้วเขาก็มีอำนาจของเขาหรืออะไรหร,ออไรือยังไงอะไรเงี้ยอ่ะ ยังไงเราค่อยมาว่ากันอีกทีในอังคารหน้ากับแอมไซตังกิ้วนะคะอย่าลืมใครที่อยากจะพูดคุยนะคะหรือว่าถามคำถามนะก็ส่งเข้ามาได้นะคะทางดีเอ็มในทวิตเตอร์ของไซต์แอชเทเลนปูรนะคะบางอันอาจจะยังไม่ทำได้ตอบมันตกไปอยู่ช่องเม s เซ e เร e ยช่นนะซึ่งเรียช่นมันมาเยอะมากที่นใ,นใส่ไลน์ไม่ทันหรือไม่ก็จะเป็นที่อีเมลนะคะแอมไซตังกิ้ว at gmail com นะกะ็จะเลือกมาพูดคุยกันในทุกๆวันอังคาร วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะต้องขอลาไปก่อนแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในอ e ี EP หน้ากับแอมไซต์ตังกิวค่ะสวัสดีค่ะ